ความรักและความรวย ล้วนจะอธิบายด้วยหลักการและเหตุผลไม่ได้เหมือนเหมือนกันนะคะลองมาจับคีย์ในคำนี้ของมณฑลจีจี้ที่มาพูดกับพวกเรานะคะ สรุปแล้วนะคะในเรื่องราวของความรักนะคะจะมาอธิบายเหตุผลนะคะจากในเรื่องราวหลักความคิดมันยากมากค่ะ และถ้าเกิดว่านะคะจะมาอธิบายเรื่องความรวยที่เกิดขึ้นได้ จากมหาเศรษฐีทั่วโลกแห่งนี้นะคะ แต่ละคนก็ไม่มีคำอธิบายที่เหมือนกันว่าหลักการความรวยมันมาจากอะไร แต่ทั้งหมดทั้งมวลล้วนมาจากใจ และจิตที่ปรารถนาจะรวย และปรารถนาที่จะมีความรักทั้งสิ้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะจะมานั่งดูเหตุผลตรรกะนะคะว่าการรวยจะต้องไปนะคะในรูปแบบ A B C D ถึง Z นะคะมันก็ใช้กับทุกคนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าช่องทางความรวยทุกวันนี้ที่เราเห็นนะคะสำหรับผู้ที่เป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะคะมีพื้นฐานในเรื่องราวของการที่มีพื้นเพของความเป็นครอบครัวที่ไม่ได้มีความพร้อมมาก่อนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายค่ะ แต่หลักการในการรวยของเขานะคะเราเห็นในเรื่องของผลลัพธ์ที่เกิดกับนะคะยุคพลังงานใหม่เนี่ยบางคนไม่ถึง 20 ปีนะคะอยู่ในวัยเรียนก็ลุกขึ้นมาร่ำรวยได้ เพราะจับทางและเข้าใจในการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีได้ถูกต้องถูกทางนะคะในทางเดียวกันค่ะสำหรับคนที่อายุ 40 50 60 อัพขึ้นไปแล้ว ก็มีโอกาสเช็คเช่นเดียวกันค่ะ อย่าได้ยอมแพ้สำหรับนะคะรุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะ เรามีสิทธิ์นะคะถ้าเรามีใจรักนะคะประสบความสำเร็จและร่ำรวย เพราะในยุคของคนที่วัย 50 ปีขึ้นไป ถ้าจะร่ำรวยนะคะมันก็เป็นเรื่องราวของการทำประโยชน์ เป็นร่มโพร่มไทรนะคะในเรื่องราวของการเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานในบ้านว่านี่ขนาดนะคะไม่ได้เกิดมาพร้อมยุคสมัยของเทคโนโลยี แต่เรานะคะก็มีใจที่จะรักความเจริญรุ่งเรืองนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างเป็นบรรทัดฐานในเรื่องของการที่นะคะเราไม่ท้อถอย พร้อมจะเรียนรู้อย่างสนุกสนานและลงมือทำให้สอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวนะคะในเทคโนโลยีรุ่นใหม่ และนะคะเราก็สามารถที่จะเป็นนะคะหนึ่งเดียวกันโดยไม่แตกแยก เราจะได้พูดภาษาเดียวกันกับนะคะลูกหลานในครอบครัวได้ ไม่ใช่ว่ามีอายุมากไปนะคะแต่เรื่องเทคโนโลยีก็มีแต่เรื่องบอกว่าทำไม่เป็นทำไม่ได้ มันเป็นข้ออ้างนะคะที่มัน สุดคลาสสิกก่อนหน้านี้ไปเรียบร้อย แต่มันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะตอบตัวเองนะคะว่าที่เราพูดไปตรงนั้นน่ะแน่ใจแล้วหรือว่าเป็นคำตอบที่แท้จริงของเรา ลึกๆในใจเราทุกคนเนี่ยจะต้องการที่จะนะคะเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมกับนะคะยุคสมัยที่มันเกิดขึ้นเสมอค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เราก็ผ่านนะคะในยุคที่จะต้องหาบน้ำนะคะตักน้ำบ่อใส่น้ำใส่ตัวโอ่งนะคะเสร็จแล้วทุกวันนี้นะคะมันก็ดีขึ้นตรงที่ว่า บางบ้านก็มีน้ำบาดาลก็ใช้น้ำบาดาลแล้วก็ต่อท่อมาอย่างนะคะตัวก๊อกน้ำหรือโอ่งนะคะที่ใบใหญ่ของบ้านมากขึ้นและยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปกลายเป็นว่านะคะมีน้ำประปาสะดวกสบายและทุกวันนี้มีน้ำขวดมาบริการมีเครื่องทำน้ำนะคะเอาไว้ที่อยู่ในบ้านในห้องนอนสรุปแล้วความสะดวกสบายเหล่านี้เอื้ออำนวยความสะดวกให้ทุกคนเนี่ย เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยนะคะที่จะต้องทำงานนะคะแบกหามเหมือนก่อนหน้านี้เอามาใช้นะคะเพื่อที่จะเข้าไปในเรื่องโลกภายในในดวงจิตและความปรารถนาของเราว่าเราจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้อย่างไรนะคะดังนั้นนี่คือเรื่องราวที่เป็นขุมพลังในการที่จะมอบความรักอีกรอบหนึ่งของคนยุค 40 50 60 นะคะเพื่อที่จะเป็น หนึ่งเดียวในการสนับสนุนลูกหลานที่กำลังอยู่ในยุคเทคโนโลยีเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นมันเพิ่มพูนครอบครัวก็มีสุขมากขึ้นและมอบความรักนะคะตรงนี้ให้กับเขาได้ด้วยค่ะ